หิวมาทั้งวันจากการถือศีลอด เราจะกินอะไรได้ ไอเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกนักนะครับ ของกินมีเยอะแยะไปหมด แต่อาหารไหนที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงของการละศีลอด เริ่มจากอาหารตัวแรกเป็นอาหารของทอดนะ คนรับประทานกันมากที่ก็จะเป็นพวกซามบูซะ พวกโรตีมะตะบะ ส่วนนี้แหละถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยง อีกเมนูนึงก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่ม พวกน้ำอัดลม น้ำอ้อย น้ำหวานที่เป็นน้ำเชื่อมอ่ะ ยิ่งเรากินสุขภาพยิ่งแย่ลงกว่าเดิมนะ ขนมหวานก็จะเป็นอีกเมนูนึงที่ทำให้สุขภาพพังมากเลย หลายคนก็จะชอบซื้อพวกหม้อแกง ทองหยิบ ทองหยอด โอ้โห ของพวกเนี้ยโคตรหวานเลย ยิ่งเรากินเยอะอ่ะ มันยิ่งทำให้ร่างกายเราอ่ะยิ่งพังเข้าไปอีกนะ คราวนี้เมนูมื้ออาหารหลัก แนะนำพยายามอย่ากินเมนูมื้อที่มีรสชาติจัด ไม่ว่าจะเป็นเค็มจัด เปรี้ยวจัด เผ็ดจัด มันจะทำให้ร่างกายเสียสมดุลของน้ำ อีกอันหนึ่งคือพวกเมนูกาแฟ ถ้าเราทานตอนช่วงละศีลอดแก้วหนึ่งอ่ะ ก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะทานอีกแก้วหนึ่งตอนที่เราหลังละหมาดตะราเวห์อ่ะ มันจะทำให้คาเฟอีนอ่ะเราได้รับมากจนเกินไป มันจะส่งผลต่อการพักผ่อนด้วย แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือคาเฟอีนอ่ะมันทำให้แคลเซียมในร่างกายถูกขับออกทางปัสสาวะด้วยครับ เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสุขภาพดีอ่ะ แค่เราเลือกทานอาหารที่มันดีต่อสุขภาพ หมดช่วงรอมฎอนไปอ่ะ ร่างกายเราแข็งแรงแน่นอนครับ